ณ ริมฝั่งแม่น้ำมูล ซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ มีน้ำใสไหลเย็นตลอดปี คือที่ตั้งของหมู่บ้านราชธานีอโศก เป็นหมู่บ้านชาวพุทธเล็กๆ ที่ทวนกระแสสังคม ทุกคนในชุมชนปฏิบัติศีลห้าเป็นอย่างต่ำ ใช้ชีวิตเรียบง่าย มักน้อย สันโดษ ทานอาหารมังสวิรัติเพื่องดเว้นการเบียดเบียนชีวิตสรรพสัตว์ และเป็นเขตปลอดอบายมุขทุกชนิด ไม่ว่าลอตเตอรี่ บุหรี่ สุรา กัญชา และยาเสพติดทุกประเภท หมู่บ้านราชธานีอโศก ได้รับอนุมัติจากกระทรวงมหาดไทย ให้เป็นหมู่บ้านของทางการ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีเนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ไร่ จำนวนบ้าน สองร้อยสี่สิบเก้า หลังคาเรือน มีประชากรกว่า ห้าร้อย คนในอดีตเคยถูกจัดเป็นหมู่บ้านยากจนอันดับที่ ห้า ของจังหวัดอุบลราชธานี หมู่บ้านราชธานีอโศก จะประสบปัญหาน้ำท่วมเกือบทุกปี เนื่องจากมีภูมิประเทศเป็นที่ต่ำเหมือนแอ่งกระทะ และระดับพื้นดินของหมู่บ้าน ต่ำกว่าพื้นดินของหมู่บ้านใกล้เคียงถึง สิบเอ็ด เมตร แต่คนหมู่บ้านนี้ก็ไม่เคยยอมแพ้ และได้พัฒนาชีวิตให้สอดคล้องกับวิกฤตที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาไหนๆน้ำก็ท่วมทุกปี พวกเราจึงได้สร้างชุมชนให้เป็นเมืองน้ำ และเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า บ้านราชเมืองเรือ
สบายดีน้ำท่วม สบายดีน้ำท่วม
หมู่บ้านของเรายากจน เพราะสมาชิกของชุมชนต่างทำงานฟรี โดยไม่มีรายได้หรือค่าตอบแทนใดๆ และเนื่องจากเราต้องเจอกับสภาพน้ำท่วมอยู่ทุกๆปี คนที่นี่จึงไม่สะสมสมบัติส่วนตัวไว้มากนักและในขณะเดียวกันก็พยายามช่วยเหลือแจกจ่ายผู้อื่นให้มากที่สุด เพราะในยามวิกฤต ต่อให้มีสมบัติมากมาย ก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ นอกจากความเป็นพี่เป็นน้องที่เราได้เคยเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันไว้ วิถีชีวิตของชาวชุมชนมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ใส่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเป็นแบบไทยๆ ผู้หญิงนุ่งผ้าถุง ผู้ชายสวมกางเกงทรงไทยใหญ่สีไม่ฉูดฉาด ไม่ฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือย ไม่นิยมเครื่องประดับต่างหู กำไร สายสร้อย และนิยมเดินเท้าเปล่า สัมผัสพื้นดินตามธรรมชาติ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และเป็นการฝึกเจริญสติทุกก้าวย่าง อีกทั้งเมื่อพบปะกันก็ยกมือไหว้ ทักทายกันด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน โดยใช้คำว่าเจริญธรรมค่ะ เจริญธรรมครับ เป็นคำทักทายกัน กิจวัตรและกิจกรรมของชาวชุมชน คือสวดมนต์ ทำวัด ฟังธรรม ในช่วงเช้า ตีสี่ และหกโมงเย็น กินข้าวร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่ต่างกับครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น จากนั้นจึงแยกย้ายกันไปทำงานตามฐานงานต่างๆ เช่นฐานโรงสีข้าวกล้อง ฐานโรงงานน้ำดื่ม ฐานโรงแชมพู ฐานเต้าเจี้ยวซีอิ๊ว ฐานโรงเห็ด ฐานร้านค้าในชุมชน การบริหารการปกครองของหมู่บ้านราชธานีอโศก บริหารโดยมีคณะกรรมการชุมชน มีนักบวชเป็นที่ปรึกษา เรามีผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยเช่นเดียวกับหมู่บ้านทั่วไป ต่างกันตรงที่ชุมชนของเราอยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง มีความเคารพกันที่คุณธรรม ผู้มีศีลห้าก็จะเคารพผู้มีศีลแปด และเคารพผู้มีศีลสิบ เช่นสิกขมาศหรือแม่เนน ซึ่งเป็นนักบวชหญิงของชาวอโศก ส่วนผู้มีศีลสิบก็จะเคารพสมณะ ซึ่งมีวินัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ และถือปฏิบัติจุลศีล มัชฌิมศีล และมหาศีล อีก สี่สิบสาม ข้อ เรามีระบบสาธารณโภคีเป็นหลักในการอยู่อาศัยร่วมกัน เป็นกงสี หรือคอมมูนที่มีประชาธิปไตย ให้อิสระเสรีที่จะเลือกอยู่หรือจะออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ ทุกคนทำงานเสียสละให้แก่ส่วนกลาง ไม่มีค่าตอบแทน ผลผลิตที่เกิดขึ้นทั้งหมดตกเป็นของส่วนกลาง ซึ่งทุกคนสามารถแบ่งกินแบ่งใช้ได้จากทรัพย์สินที่เป็นของส่วนกลาง และชุมชนจะรับผิดชอบดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิก ตั้งแต่เกิดจนถึงตาย ในส่วนของผลผลิตที่เป็นของส่วนกลางนั้น ชุมชนไม่มีนโยบายที่จะสะสมไว้มากๆ หากมีจำนวนมากเพียงพอจนเหลือกินเหลือใช้ในชุมชนแล้ว ส่วนที่เกินจะถูกสะพัดออกไป เพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้อื่นที่ยังต้องการและขาดแคลน หมู่บ้านของเราจึงมีทั้งโรงบุญแจกอาหารมังสวิรัติในวันสำคัญสำคัญของชาติ มีศาลาปันสุขให้บริการในทุกๆวัน และมีถนนปันสุขปลูกผักต่างๆ เอาไว้ให้ผู้คนมาเก็บเอาไปกินไปใช้ได้
พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ผู้พานำพาธรรมด้านจิตวิญญาณของชาวอโศก ได้สอนให้เรานำทฤษฎีมรรคมีองค์แปดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม เรียกแนวคิดนี้ว่า ระบบบุญนิยม คือ บุญนิยม หรือนิยมการชำระกิเลส เน้นการให้การเสียสละแก่ผู้อื่นเป็นสำคัญ เพื่อลดละความเห็นแก่ตัว หมู่บ้านราชธานีอโศก มีกิจกรรมการงานหลายๆด้านที่ดำเนินการตามหลักบุญนิยม เช่น การศึกษาบุญนิยม การเมืองบุญนิยม สุขภาพบุญนิยม การสื่อสารบุญนิยม และพาณิชย์บุญนิยมเป็นต้น การศึกษาบุญนิยมประกอบด้วย โรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก แบ่งการศึกษาเป็นสองระดับ คือ ประถมศึกษาและมัธยมศึกษา โดยมีปรัชญาการศึกษาคือ ศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา หมายถึงให้เน้นคุณธรรมเป็นหลัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีความรู้ควบคู่ไปด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่นักเรียนอยู่แบบประจำ และทุกคนกินอยู่ฟรี มีการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน และมีวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ด้านพาณิชย์บุญนิยม เรามีนโยบายการค้าแบ่งออกเป็นสี่ระดับคือ ขายราคาต่ำกว่าท้องตลาด ขายราคาเท่าทุน ขายราคาต่ำกว่าทุน และแจกฟรี การค้าของชาวบุญนิยม มีร้านค้าเกือบทั้งหมดตั้งอยู่ในอาคารบวร จำหน่ายสินค้าคุณภาพดี ราคาถูกในราคาบุญนิยม สื่อสารบุญนิยม เรามีช่องสัญญาณโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมของตัวเอง ชื่อว่าช่องบุญนิยมทีวี และมีช่องทางอื่นๆผ่านโซเชียลมีเดียได้แก่ Facebook บุญนิยมทีวี YouTube บุญนิยมทีวี เป็นต้น ช่องทางการสื่อสารต่างๆ ใช้ในการเผยแพร่ธรรมะโลกุตระ องค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพ และการทำกสิกรรมไร้สารพิษ ซึ่งเป็นการสื่อสารที่บริการฟรีออกไปให้สังคม โดยไม่มีการโฆษณาใดๆทั้งสิ้น การเมืองบุญนิยม มีการจัดตั้งพรรคสัมมาธิปไตยขึ้น เพื่อรวมพลคนมีศีลมาร่วมแรงร่วมใจสร้างประโยชน์ และความเสียสละให้สังคมให้ได้มากที่สุด โดยไม่ได้มุ่งหวังที่จะมาเป็นสส
หน้าที่ที่มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนหรือยัง คุณเป็นข้าราชการเนี่ย
หรือตำแหน่งใดๆทางการเมืองแต่ต้องการนำเสนอนักการเมืองที่มุ่งทำงานรับใช้ประชาชนโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ
โครงการกิจกรรม
พ่อครูสมณะโพธิรักษ์กล่าวว่า ชาวอโศกสามารถช่วยเหลือประเทศชาติได้อย่างมาก หากเน้นดำเนินการในสามเรื่องดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง กสิกรรมไร้สารพิษ ต้องไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง และสารเคมีใดๆทั้งสิ้น สอง ขยะวิทยา คือกระบวนการจัดการขยะ โดยแยกขยะเศษอาหาร เศษพืช ผัก และอินทรีย์วัตถุธรรมชาติ นำมาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพ ขยะที่ไม่สามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยได้ จะมีการคัดแยกออกเป็นประเภทต่างๆ เพื่อนำไปขาย หรือนำกลับมาใช้ใหม่ และ สาม ปุ๋ยสะอาด เพื่อสนับสนุนการทำกสิกรรมไร้สารพิษ หมู่บ้านราชธานีอโศกได้สร้างโรงปุ๋ยพลังชีวิต เพื่อผลิตปุ๋ยชีวภาพไว้ใช้เอง และจำหน่ายในราคาบุญนิยม
หมู่บ้านราชธานีมีงานประจำปีที่สำคัญ คืองานปีใหม่ไทย ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์เดือนเมษายนของทุกปี เป็นงานที่จัดขึ้นมาเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมไทย นอกจากนี้ได้ถือโอกาสช่วงเทศกาลดังกล่าว เปิดตลาดขายสินค้าต่ำกว่าทุน เรียกว่าตลาดอริยะ โดยถือว่าการขาดทุนนั้นเป็นกำไร สินค้าที่นำมาขายในตลาดเป็นสินค้าจำเป็นต่อการดำรงชีวิต มักมีคำถามว่าเมื่อเกิดวิกฤตต่างๆขึ้นมาพวกเราผ่านกันได้อย่างไร เช่นในสถานการณ์โควิดเศรษฐกิจพอเพียงเป็นคำตอบหรือเป็นทางออกให้กับชุมชนของเรา เนื่องจากวิถีชีวิตของชุมชนต้องกินต้องอยู่คลุกคลีร่วมกันจึงจำเป็นต้องปิดชุมชนเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งระบาดกลุ่มใหญ่ เมื่อจำเป็นต้องปิดชุมชนเราก็ได้ค้นพบว่า ถ้าเพียงแค่อยู่ทำกินเฉพาะพวกเรา ก็จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นจนสามารถเอาไปแจกจ่ายให้แก่ผู้อื่นได้อย่างสบาย
ซึ่งหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมที่ทำให้ทางราชธานีอโศกนั้นนะคะยังคงสามารถที่จะป้องกันชุมชนให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้นั่นก็คือการอยู่แบบพึ่งพาตัวเองค่ะซึ่งในชุมชนแห่งนี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของการพึ่งพาตนเองมีทั้งแหล่งอาหารมีทั้งการเกษตรนะคะแล้วก็การแลกเปลี่ยนกันในชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ทีเดียวค่ะใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมีแหล่งอาหารที่ผลิตกันเองในพื้นที่ของตนทำให้ช่วยลดความเสี่ยงในการออกไปซื้ออาหารนอกพื้นที่ลดการพบปะผู้คนแล้วก็ยังไม่ต้องออกเดินทางไปสู่พื้นที่ที่แออัดอีกด้วยค่ะ
พวกเรากำลังทำก็คือพี่น้องชาวบ้านลาดค่ะได้เก็บผลผลิตที่เราปลูกนะคะพืชผักหลายอย่างนะคะค่ะก็เพื่อจะให้เด็กที่กำพร้าพ่อแม่นะคะที่อยู่ที่บ้านโฮมฮักที่ยโสธรค่ะของท่านภิกษุณีติ๋วนะคะค่ะท่านจะมารับวัตถุดิบใช่ไหมคะอย่างที่เห็นนะคะก็จะมีแตงโมแตงไทยพริกมะเขือเทศบวบมะเขือเปาะฟักมีกะเพรามีโหระพา มีแมงลักมีข้าวถ้าเราส่งมอบนะคะเราก็จะมาวางไว้ก่อนค่ะวางไว้แล้วทีนี้เราก็มอบก็มอบก็ห่างกันประมาณระยะสองเมตรนะคะแล้วทีนี้เราก็มอบก็คือมอบเนี่ยค่ะ
ก็เดี๋ยวเขาจะมาเราวางไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาขนขึ้นไป
ก็เรา ใช่ ใช่ค่ะมาขนขึ้นไปเองค่ะค่ะถ้าอย่างในหมู่บ้านเราเราก็จะกั้นสแลนปิดเลยนะคะมอบงั้นเราก็จะเอาแต่ถ้ามีแตงโมอะไรเคยแห่เคยขายเรามาเงี้ยนะคะค่ะหรือเราแจกพี่น้องเราก็จะเอาวางไว้หน้าบ้านค่ะแล้วก็เอามาวางไว้แล้วก็ว่าฝากมอบอย่างเงี้ยเราก็ข้ามรั้วก็บอกกันว่ามอบให้ละนะอะไรเงี้ยแล้วพวกเราก็ขอบคุณกันแล้วก็ทางทางนู้นมาก็ยกทางถนนก็ยกขึ้นรถก็ไปวันนี้ก็มีมอบให้โรงพยาบาลวารินนะคะค่ะพยาบาลก็มารับก็หนึ่งรถปิกอัพก็มอบเหมือนกันกับที่มอบให้บ้านโฮมฮักค่ะที่อยู่บนรถปิกอัพเนี่ยนะคะก็มีเครือแห่ของพวกเราอะค่ะค่ะเครือแห่ของพวกเราแล้วก็จิตอาสาที่มาช่วยงานพวกเราอยู่ข้างนอกค่ะเราก็จัดให้เป็นกระสอบกระสอบค่ะค่ะแล้วก็ก็จะมีญาติธรรมเราที่อยู่ข้างนอกพี่ดาวพรค่ะก็จะมารับอีกทีแล้วก็จะไปช่วยแจกให้พี่น้องเราตามบ้านต่างๆได้ทานกันแตงโมแตงไทยเป็นหลัก
สำหรับผลผลิตในชุมชนนะคะ ชาวบ้านก็ได้นำมาแจกจ่ายให้กับตำรวจและก็ทหารในเมืองอุบลราชธานีด้วย ซึ่งนี่ก็คือข้อพิสูจน์แล้วค่ะว่าความมั่นคงทางอาหารที่มี นอกจากจะทำให้พวกเขาได้พึ่งพาตัวเองแล้ว พวกเขายังสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆในสังคมได้อีกไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ยิ่งวิกฤตน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำซากในรอบ สามสิบ ปี มีเพียงแค่ เก้า ปีเท่านั้นที่น้ำไม่ท่วม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าน้ำท่วมสูงสุดระดับ สี่จุดห้า เมตร นานถึง สอง เดือนกว่า ภาวะที่น้ำท่วมอย่างซ้ำซากปีแล้วปีเล่าเช่นนี้ ทำให้คนในหมู่บ้านของเราอยู่กันอย่างไม่ประมาท ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่เราปลูกเราสร้างจนเกินไป และต้องไม่หอบหวงสะสมอะไรเอาไว้ให้มาก เพราะยิ่งมากเท่าไรก็ย่อมเสียหายมากเท่านั้น หมู่บ้านของเราจึงต้องขยันสร้าง ขยันปลูก ขยันสะพัด และขยันแจกจ่ายออกไปให้มากที่สุดเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเบาสบายได้มากเท่านั้น เพื่อให้เข้าถึงเป้าหมายสูงสุดของเรา นั่นก็คือ อิสระ สบาย สงบ อบอุ่น อิ่มเอม เกษมใส ใจเกื้อกูล เพิ่มพูนการเสียสละ